ต้นรถเป็นอะไรอะ
รถเป็นอะไรก็ได้โตแล้ว
ต้นรถเป็นอะไรอะ
รถเป็นของกู ตันอย่าเสือกกูยังไม่ทันได้ถามเลย
ต้นรถเป็นอะไรอะ
รถเป็นงั้นงั้น
ไอ้สัส
ต้นรถเป็นอะไรอะ
รถเป็นสิ่งมีชีวิตที่เจ็บได้ร้องไห้เป็นเชียบ
ต้นรถเป็นอะไรอะ
รถก็เป็นรถคงไม่เป็นเครื่องบินหรอกมั้งอีดอก
ต้นรถเป็นอะไรอะ
รถก็เป็นรถ รถก็คือรถ ถ้าไม่ใช่รถ จะให้เป็นอะไร
ต้นรถเป็นอะไรอะ
รถเป็นมอเตอร์ไซค์ยังไงล่ะ
ต้นรถเป็นอะไรอะ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายได้ไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังแฮ่
ไอ้สัส
ต้นรถเป็นอะไรอะ
รถเป็นเศษเหล็ก